อันยองฮาเซโย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็พบกับ Moki YuMin ใน part 2ของ เกมตามหาโซระที่รักนั่นเองก็จะมาต่อกันเลยดีกว่า ฮะ
เปล่าโอเค
ผม
สอง
ชั้นหนึ่ง
ห้องครัว
ห้องครัวนะ
เดี๋ยวไปเจอไอโซระอีกแล้วหนึ่ง
โอ้ย โซระไม่ได้อยู่แถวนี้มั้งไม่รู้ เอ้ย ไม่ใช่
เดี๋ยวห้องครัวพี่ได้ยิน
คุณเดินมายังห้องครัว แต่ไม่มีใครอยู่เลย โซระ โซระ อยู่ที่นี่หรือเปล่า เดินกลับไปทางอื่น เดินไปชั้นอื่น ลองเดินไปที่ห้องอาหาร ไปที่ห้องอาหารดีกว่า คุณเดินเลยห้องครัวเข้ามาในห้องอาหารก่อน จะพบสิ่งบางสิ่ง คุณคิดว่าจะเจออะไร ถั่ว อันนี้รู้เลย ไอติม บัว ว่างเปล่า เอาอะไรดี เอาอะไรดี
ว่างเปล่า
คุณเดินไปตรงที่ที่คิดว่าว่างๆเงียบๆแล้วคุณก็พบกับ มันต้องทำแบบนี้ต่างหากนะครับ ไอโตะคุง โธ่ พี่นิวอ่ะ ผมจะทำทำไม ไม่ได้ก็เพราะพี่ทำแทนผมเนี่ยแหละ ไปดูอีกคนเถอะ คุณได้ยินเสียงของไอโตะกับใครอีก 2-3 คนกำลังทำบางอย่าง อยู่ในห้องครัวด้วยความอยากรู้ เลยเข้าไปดูใกล้ๆอีก ครับครับ โซล่าพอทำได้ไหมครับ ฮะ โซล่าเหรอ พอได้ยินชื่อของโซล่าก็ทำเอาคนอดไม่ได้ ของแค่นี้ทำได้อยู่แล้วล่ะ นั่นเนี่ย แล้วมันจะต่อยังไงเนี่ย เมื่อได้ยินเสียงของโซล่าทำเอาคุณใจเต้นอย่างบอกไม่ถูก ลังเลจะแอบอยู่ตรงนี้จะอยู่ทำไม จะทำอะไร แอบอยู่ตรงนี้ไปก่อน ออกไปเลย แอบอยู่ คุณตัดสินใจที่จะแอบอยู่ตรงนี้ไปก่อนรอพวกเรา เอ้ยพวกเขา ทำบางอย่างนั่นเสร็จแล้วค่อยเดินออกไป อ้าว เธอมาทำอะไรตรงนี้กัน เสียงของคนสองคนเดินมาด้านหลังคุณ ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เพื่อได้น้ำเสียงเคร่งเครียดนิดๆ หันหลังไปมองก่อนจะเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ ก่อนจัง กิ๊บเล็ก โอ้ ตามจริงคุณต้องยังอยู่ตรงอื่นสิ ทำไมมาอยู่นี่เนี่ย เอาไงดีล่ะพ่อแม่ พี่โลแน่เลย เจอคุณตรงนี้เนี่ย ฮะ อะไรเหรอ งงไปหมดแล้วเนี่ย ทั้งสองที่กำลังเครียดๆหันมาคุณมองคุณนิ่งๆก่อนจะหมับ เฮ้ย ทั้งสองคนจะทำอะไรเนี่ย แผนแตกแน่ๆเลย รีบพาตัวออกไปก่อนเถอะ ไปเร็วๆ ไม่งั้นแย่แน่ๆเลย คุณกรณ์กับคุณกิฟเล็กพยายามลากคุณ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ช้อยนี้มันยังไม่มีนี่ ทำอะไรกันอยู่เหรอ น้องไม้ ขอถามอะไรอย่างได้ไหม ได้สิ กำลังวางแผนอะไรกันอยู่เหรอ หลังจากคุณถามออกไปน้องไมค์คุณกรณ์และคุณกินนุ่งนิ่งไปเล็กน้อยสถานการณ์ อย่าคิดมากเลยจ้าเราไม่มีอะไรปิดบังเธอหรอกงั้นในเมื่อไปที่นั่นไม่ได้ที่ก็ที่นี่ละกันเนาะ แล้วพ่อแม่จะไม่ว่าเหรอนี่เป็นแผนของพ่อแม่เลยนะ
แม่คือใครอ่ะ
นะนั่นสิ น้องไม้ไม่ถามพ่อแม่ก่อนเหรอ ก็พ่อแม่อยู่แล้วไง และจากนั้นไมค์ก็ยังยืนคุยกับพวกเรา กลายร่างเป็นพระแม่กิบุริ ไปซะงั้นทำเอาคุณทุกคน พี่กิบุริ ดีจ้า แล้วสรุปนี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วเมื่อไหร่คุณกรณ์คุณกิฟเล็กจะปล่อยฉันสักทีละเนี่ยใจเย็นๆจ้า ในขณะที่คุณกิบบุริสั่ง กับคุณกรณ์และคุณกินเล็ก กำลังยืนคุย กันอยู่นาฬิกาก็ตีบอกเวลา4 โมงพวกคุณเลยหันไปมองพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ได้เวลาแล้วสินะ เวลาอะไรเหรอ เดี๋ยวก็รู้เอง ในขณะที่กำลังยืนงงและบทน้อยอยู่นั่นเอง ข้ามเหอะยาว เวลาผ่านไป5 นาทีสิ้นสุดการรอคอยในที่สุดประตูห้องครัวก็เปิดออกพร้อมกับโซล่าและแกก็เจอ ที่เหลือ มาพร้อม ทุกคนเดินออกมาพร้อมกับอาหารและเครื่องดื่มมากมายเมื่อไหร่ไม่รู้ที่คุณไม่ทันสังเกตว่าห้องนี้ถูกจัดตกแต่งไว้เมื่อไหร่ นี่มัน ก็วันนี้เป็นวันครบรอบของแกอาจจะอะและก็เป็นวันครบรอบของเธอกับโซล่าด้วยไงจ๊ะ กิบบุริยิ้มแก้มปีพางเหรอ เออ อ่ะนี่ คิวมอนอยู่ไหน
หาไม่เจอ หาย
นี่คุณครูนี่คุณครู คิวมอนอันนี้ผมตาล
คิวมอนสีแดง
คิวมอนยื่นเค้กที่เขียนบนหน้าว่า Happy Anniversary
One year
คุณได้แต่ยืนนิ่งกำลังชั่งใจอยู่ว่าควรทำยังไงดีเพราะคุณกำลังเขินมากๆจนโซล่าเดินเข้ามากุมมือคุณและก่อนจะพูดขึ้นว่ารับมันไว้เถอะ รับไว้ Happy End ทุกคนไปทำอะไรที่นั่น คุณรับแขกมาก่อนจะใช้มีดตัดแบ่ง ให้ทุกคนในอาจจะอะแต่มันไม่พอเพราะตัดแบ่งได้แค่10 ชั้นอ้าวแล้วของเธอล่ะกิฟเล็กถามไม่เป็นไรหรอกฉันไม่กินนะจ๊ะ โซล่ามองที่มองคุณอยู่ตั้งนานลุกขึ้นเดินมาหาคุณจึง ความงุนงงมีอะไรเหรอโซ คุณพูดไม่ทันขาดคำโซ <coughs> ข้าม Happy End แล้วนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย